โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สวัสดีค่ะ
โอเค โอเคครับ 5 4 3 2 สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ runner's journey Podcast และน้องกี
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
้ เจอกัน EP 2 นะครับ คราวที่แล้วใครดูน่าจะ happy นะ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจและรู้ว่าการ long run ไม่ใช่สิ่งสวยงาม
บ่นทุกวีค
คือมันปกติ มันหวานอมขมกลืน
อืมแต่อืมใช่ใช่
ก่อนที่จะได้ผลลัพธ์ของความสวยงามต้องอย่างเงี้ยแหละชีวิตมันก็อย่างเงี้ยเนาะ long run ต่อยังเหลือ long run อีกเท่าไหร่
ไม่รู้นะกี้เดาว่าสาม
โอเคขอให้โชคดีอย่าเจ็บ
ใช่
นะแล้วก็เชียร์โตเกียวแต่วันนี้เราจะคุยเรื่องรองเท้าที่เอาไปโตเกียวด้วยไหม
เอาไปด้วยค่ะ
แล้วก็รองเท้าที่ซ้อมประจำวันทั้ง HYROX ทั้งวิ่งเนาะ
ค่ะใช่เอามาทุกอัน
ป้ายยาครับป้ายยาเป็นคลิปที่ทุกคนชอบแน่นอนกับน้องกี้นะครับเชิญคู่แรก
ได้เลยค่ะจริงๆวันนี้กี้หยิบมาสามคู่นะคะคือจริงๆถ้าใครเคยดูช่องกี้อ่ะกี้เคยทำไปหมดแล้วแต่กี้ขอหยิบแป๊บนึงเอาคู่ easy ก่อนแล้วกันค่ะ
ฉันชอบรองเท้าเธอมาก
มันดำเนาะ
มันเป็นรองเท้าที่ถูกใช้งานอย่างจริงๆไม่ใช่เฮ้ยแต่มันกี้รู้ไหมรองเท้ามันซักได้พี่ซักให้ไหมพี่
ไม่ไม่
เป็นคนชอบซักรองเท้า
มันสกปรกกี้จับ
ไม่เดี๋ยวบาดทะยักไหมนี่ทุกคนนี่ใช้จริงคู่นี้เนี่ยพี่ก็ชอบอ่ะไหนบอกสิว่าชอบอะไรนะ
ได้เลยค่ะนี่คู่นี้คือ Nike vomero Plus นะคะก็คือจริงๆแล้วคู่แรกที่กี้ชอบอะคือ vomero 18คือเขาส่งมาให้ใช่แล้วมันจะแน่นหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยชอบมากเพราะว่าจริงๆกี้อะไม่ชอบรองเท้าที่ส้นอะสูงเกินหรือว่าแบบว่า
แน่นหน่อย
cushion มันเยอะเกินอะไรเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าชอบ vomero 18แต่ตอนนั้นอะ long run เรามันสูงสุดแบบ12โลไงมันก็เลยรู้สึกว่าพอมันแบนนะคะมันโอเคแต่พอ long run เราเริ่มขยับมาเป็น15 16บ้างอะไรเงี้ยเริ่มรู้สึกว่ามันแบนเกินมันกระท้อนมันสะท้อนอะไรเงี้ยค่ะ
มันสะส
สะสมเยอะอะไรเงี้ยใช่แบบว่าแรงกระแทกมันเริ่มเยอะก็เลยมีตัวนี้ที่มันให้ความรู้สึกคล้ายๆกันในตอนวิ่งก็คือมีความ
มเยอะ
support พอมีความนิ่มอยู่แต่ตัวเนี้ยแค่นิ่มกว่าแค่รู้สึกว่าระยะมันส่งกับระยะที่มันไกลขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะ
มันยวบไหมมีคนกลัวมันยุบยวบไหม
กี้ว่าด้วยความที่ cushion มันสูงขึ้นนะมันก็นิดนึงแต่พอเราวิ่งไปนานๆเราอาจจะขอบคุณความยวบของมันนิดนึงที่ทำให้แบบพอวิ่งปุ๊บกี้ว่าขามันพอไกลๆอะมันไม่ได้ล้ามากละกัน
Long run กี้วิ่ง pace อะไรอ่ะ
อ๋อถ้า long run อันนี้ long run เมื่อก่อน
อ๋อ long run เมื่อก่อน
long run เมื่อก่อนก็คือแบบตอนนั้นประมาณ 5ครึ่ง6อะไรเงี้ยค่ะก็คือโอเคเลย
วิ่งได้นะวิ่งได้
วิ่งได้ใช่วิ่งได้สบายค่ะใช่ก็ประมาณ15-16โลประมาณนี้อันเนี้ยดี
บอกข้อดีแล้วต้องบอกข้อไม่ชอบอะไรเงี้ยมีอะไรไม่ชอบ
อืมจริงๆข้อนี้กี้ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรที่กี้ไม่ชอบจริงๆคู่ที่หยิบมาทั้งหมดอะไม่ได้มีความรู้สึกว่าไม่ชอบอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่
อืม
ถ้าอันนี้ก็คงเป็นเรื่องความยวบที่มันมากกว่า
อ่า
vomero 18ละกันนะ
จะหยุนหยุนหน่อยหยุนหยุนเพราะ
ใช่ค่ะ
vomero 18มันตอบสนองไว
อืมใช่ค่ะ
กดแล้วไป
ใช่ใช่แล้วก็จริงๆคู่นี้ก็เบากว่า
ทันใจ
vomelo ด้วยก็เลย
เออแปลกเนาะ
ทั้งที่มันใหญ่กว่าใช่ค่ะ
เออ มันแปลกมาก
ใช่ใช่ก็ชอบคู่นี้ถ้าเป็น long run หรือว่าเป็น easy run ก็ส่วนมากจะหยิบคู่นี้
ไซส์อะไรใส่
ใส่25.5เซนค่ะ
กี้รู้ไหมว่าทำไม รองเท้าผู้หญิงมันชอบมีสีสวยกว่ารองเท้าผู้ชายวะ
อ๋อเพราะว่าผู้ชายไม่มีขาวล้วนเหรอคะ
ไม่ไม่ เออไม่มีมีปะวะ แต่ว่ามันมีสีส่วนใหญ่ในท้องตลาดอะสีผู้หญิงสวยกว่า
สีสวยกว่าใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะนี่จะเป็นคู่แรกของกี้ค่ะ
กี่กิโลแล้วเนี่ย
คู่นี้เหรอ
อืมได้ track ไหม
อู้ไม่ได้ track แต่ว่าน่าจะเยอะน่าจะเยอะมากเลยแหละเพราะว่าใส่เดินด้วยคู่นี้บางที
อ่า
ใช่ค่ะสวยดี
นี่คือคู่แรกนะครับ vomero Plus นะครับติด่
แต
โผเกือบทุก YouTube ทุกช่องอ่ะเขาก็ชอบคู่นี้กันนะ
ได้เลยแล้วก็มาที่ น่าเกลียด
คุณ โห อันนี้แบบว่าเดี๋ยวขอถ่าย เอาไปลงเพจนะวะ ดูน่าจะแบบว่าได้ engage ดูดิ โอ้โห ไปเหยียบอะไรมาเนี่ย
ไม่ได้เหยียบจริง
มันมีความแบบว่าสมบุกสมบันมากนะ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ๆพื้นเริ่มหายแล้วด้วย พื้นหายจริง
ไม่แต่ข้างหลังไม่หายข้างหลังเป็นธรรมชาติของมัน
ๆอ๋อโอเคโอเคมีแค่ข้างหน้า
อันนี้พี่ตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันเป็นนะแต่จริงๆเราซื้อมามันข้างหลังก็จะไม่มีอยู่แล้ว
มันหายอยู่แล้วโอเค
ข้างหน้าก็จะเป็นไม่มีไม่หายถือว่าไม่หายถือว่าคือพื้นเขาแข็งแรง
ยังได้อยู่
Adidas
โปรสี่ค่ะ
Pro ดียังไง
คือชอบมากเพราะจริงๆกี้อะชอบตั้งแต่โปรสามแต่ว่าโปรสามมันกัด
อืม
คือใส่ยังไงกี้ก็กัดเขาบอกว่าลองคลายเชือกกัดบอกทาวาสลีนกัดกัดหมด
อีตรงไอจุดร้อยเชือกใช่ไหมกัดตรงไหน
อืม กี้กัดห้าจุดอะข้างละ
โอ้โห
ข้างนิ้วก้อยนิ้วโป้งแล้วก็หัวรองเท้าใช่ก็เลยกัดเยอะมากแล้วพอมีโปรสี่อะตอนแรกอะได้มาคู่หนึ่งแบรนด์ส่งมาให้ก็เลือกไซส์เดิมไปแต่ปรากฏว่าโปรสี่อะค่ะหัวมันสั้น
อ๋อ อืม อ่า
ใช่ก็เลยใส่แล้วหน้าชนอะเล็บช้ำ ก็เลยเปลี่ยนเป็นต้องบวกครึ่งไซส์
นะ บวกครึ่งไซส์นะครับทุกคน
ใช่ค่ะบวกครึ่งไซส์ค่ะแล้วก็ที่ชอบคือ เบาเด้งส่งแต่ว่า
อ่า
stable
อ่า
คือไม่เครงมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สีสวย
เบาเด้ง คือถ้าจะเปรียบเทียบกับคู่อื่นมีคู่ไหนที่
อืม
ใกล้เคียงกับคู่นี้มั่ง
ให้ แอซิก
สกาย
Meta Speed Edge
อ๋อ Meta Speed Edge
ใช่แต่ว่าคู่นั้นหักคะแนนเพราะว่าสีตก
โอเค
ไงวะใช่แค่นั้นเลยค่ะ
ไอตัวโตเกียวหรือตัวอะไร
โตเกียวใช่สีตก สีส้มอ่ะ
อ่า สีตกกับอีตรงแถบด้านข้างหลุดลอกของพี่ก็หลอด
อ๋อของกี้ยังของกี้ยังใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้แต่รุ่นของเอ้ยไม่ใช่โตเกียวสิปารีสอันนั้นปารีส
อ๋อ
ปารีสแต่ว่าโตเกียวไม่มีปัญหา
อ๋อโอเคค่ะใช่รู้สึกว่า
โอเค
feel จริงๆคล้ายๆกันอันนั้นอาจจะ stable กว่านิดนึงเพราะหัวมันเหมือนจะกว้างกว่าหน่อยมั้งมั้งแต่ว่าอันเนี้ยชอบมากแล้วก็จริงๆกี้มีสามคู่
อืม ไอ้อย่างเงี้ยเหรอ
หมุนหมุนเอาไว้หมุนกันสามคู่
อันนี้ใช้ใน session ไหน
อันนี้ส่วนมากใช้ speed ค่ะ ก็คือยังมีสีของสนามเทพอยู่เล็กน้อย แล้วก็พวก progressive run แล้วจริงๆกี้อะใช้
อ่า
long run ด้วย เพราะว่า long run กี้ pace มันลึกอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออเอาให้มันช่วยนิดนึงอะไรเงี้ย
long run ลึกที่คำว่าที่ลึกเนี่ยมันคือใกล้ pace มาราธอน pace หรือลึกกว่า
มันคือใกล้มาราธอน pace เขา
มาก
มันควรจะเป็นมาราธอน pace กี้แต่กี้วิ่งไม่ถึงอะ นึกออกปะ
ๆโอ้
มากี้วิ่งไม่ได้ก็เลยแบบว่าเออรองเท้าก็ช่วยแล้วตัวเราก็ช่วยสุดแล้ว อันนี้คือทำดีที่สุด
คือค่า lactate มันบ่งบอกว่าได้
ว่าได้ แต่ตัวเราเนี่ยไม่ได้
พี่ว่ามันอาจจะยมมาจาก volume ของ
กี้เอาทำ HYROX ด้วยบางทีเล่น CrossFit ด้วยมั้งอะไรเงี้ยใช่
อ่า มันมั้งนะ มันน่าจะรวมๆล้า
ใช่ค่ะ แต่ว่าหลักๆก็คือถ้าเป็น interval ไปลง track หรือว่าไปทำ progression หรือว่าไปแข่งอะถ้าไปแบบ 10K ที่จะไปทำเวลาหรือว่า half หรืออะไรเงี้ยก็จะโปรสี
โปรสี่สีอะไรบ้างที่บ้านมีสีอะไรบ้าง
มีอันนี้ค่ะแล้วก็มีขาวล้วน
อ่า
แล้วก็มีอันที่เป็นแถบแดง
สีขาวนุ่มกว่าไหม
ไม่ ทำไม
<laughs> เฮ้ยสีขาวนุ่มกว่าโอเคอย่างนี้พี่จะบอกว่าถ้าตัวโฟมนะถ้าโฟมทำสีนะ ให้เลือกโฟมไม่มีสี
อ๋อ
เพราะว่าสีมันจะทำให้ คุณสมบัติบางประการของโฟมจริงอันนี้จริงๆแค่นี้ไม่ต่างแต่ความหมายคือกี้เคยเห็นใช่ไหมที่แบบ
แค่เนี้ยต่างเลยเหรอ อ๋อเหมือนกับบางแสนที่เป็นสีฟ้าทั้งคู่ใช่ไหมอ่า
อ่าใช่ แต่ถ้าไม่ซีเรียสคือมันต่างนิดเดียวอะต่างในความรู้สึกต่างในการของงบซื้อใหม่อะ
ค่ะ
เฮ้ยจริงต่างจริงมีคนทำรองเท้าเคยคุยกับพี่อยู่คนทำรองเท้าที่เป็นแบรนด์ไทยนะ
อ่า
อ่ะนี่คือคู่ที่สองเป็น racing shoe
ของกี้ค่ะ
มันต่างกันไหมมัน เขาเรียกว่าอะไรรองเท้ามันช่วยไหม
ช่วยกี้ว่ารองเท้ามันช่วย
ก็ช่วยเลยเนาะ
ช่วยแต่ที่ช่วยที่สุดคือตัวเอง
โอเค
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่กี้วิ่งปีแรกกี้มีรองเท้าวิ่งคู่เดียวมีแรดรุ่นแรด
อืม
R1
คือ
คือที่มันเป็นรองเท้าวิ่ง easy อ่ะแต่กี้วิ่ง
อ๋อ
half วิ่งอะไรก็ได้ PB เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดยอด โคตรโหด
ใช่ แล้วก็คู่สุดท้ายค่ะเทรน
HYROX
Puma Deviate Nitro Elite 3ค่ะสำหรับแข่ง HYROX
เราเป็น brand am HYROX ไหมเราเป็น brand am Puma ไหม
เป็น brand am HYROX แต่ไม่ได้เป็น brand am Puma
โอเคเราเป็น brand am HYROX ของไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ของไทยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้เป็นอะไรกับ Puma
โอเค
ใช่แต่ว่าชอบชอบค่ะ ก็จริงๆกี้อ่ะชอบตั้งแต่รุ่นที่มันไม่ใช่ Elite คือรุ่นธรรมดา
อืม
แต่กี้รู้สึกว่ารุ่นนั้นอ่ะมัน firm กว่า มัน stable กว่า แต่มันไม่ค่อยเด้ง
ในตัวสาม
อืมใช่ใช่แต่ตัวนี้เป็น Elite
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีพิเศษที่ทำกับ 247 represent ค่ะ
โห
ใช่ ติ๊กกี้ว่าสีนี้มันสวยกว่าอันใหม่ที่เป็นสีดำอ่ะ สวยเนาะ
ไอความเชิดโค้งเงี้ยแน่นอนมันช่วยการวิ่งและใน
ใช่
station ไม่มีปัญหาไหม
คือกี้ว่า station ถ้ามันเป็นอย่าง sled อะไรเงี้ยมันโอเค เพราะมันมี Puma Grip เนาะขออนุญาตนะคะ ด้านล่างมันทำให้มันแบบว่าไม่ลื่น
คือโคตร grip อะโคตรดีอะ
มันใช่ มันไม่ลื่นเลยเวลาที่เราจะถอยดึง sled หรือว่าเข็นนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่ามันต้องแลกอะคือพี่อยากให้หัวมันเชิดเพื่อมันแตะแล้วมันไปอะมันก็ต้องแลกมากับความ stable ในการทำ lunges wall ball ข้อวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดคือก็ใส่ซ้อมให้ชิน
ก็หา balance
ใช่ค่ะใช่
หาให้กล้ามเนื้อมันรู้จัก balance ในการซ้อม
ใช่ใช่ค่ะพอกี้ว่าพอมันใส่ซ้อมอะสุดท้ายพอไปทำมันก็ไม่ต่าง มันทำได้ใช่
อ่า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 ก็คือหลักๆในการเลือกก็คือ grip ต้องดี
grip ต้องดี ใส่วิ่งแล้วเรามั่นใจ
และ วิ่งต้องดี
ใช่
grip ดีวิ่งดี
ใช่ค่ะ
แล้วที่เหลืออาจจะไม่ต้อง stable มากนักถูกไหม
ไม่ต้องใช่เพราะว่ากี้ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราสำหรับกี้กับโอมแล้วก็คิดเหมือนกันก็คือ ถ้าใส่ซ้อมจนชิน วันแข่งจะไม่มีปัญหา
อ่า
มันจะมีปัญหาตอนที่เราเวลาซ้อม station อ่ะเราใส่รองเท้าแบนแต่เวลาวิ่งเราก็ใส่รองเท้าวิ่งแต่ว่าพอวันแข่งอ่ะเราต้องใช้รองเท้าวิ่ง
อ๋อ อ้าวแล้วอย่างนี้เราใส่รองเท้าเทรนเนอร์ซ้อม weight ได้ไหม weight ก็
ได้ได้ได้
แต่ว่าถ้าซิม
ใช่ใช่ มันคือเป้าหมายของการซ้อมใน session นั้นคืออะไร อย่างเช่นถ้าไปเล่น weight อะเป้าหมายของพี่คือฝึก
อ่า
strength ไม่มีเหตุผลที่พี่ต้องเพิ่มความไม่
อ่า
stable เข้าไปใน session อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น sim เป็น compromise running หรือว่าเป็น HYROX class
อืม
โอเค
อีมันมีตัวอื่นไหมเราพอจะแนะนำได้ไหมถ้าโอเคพี่ว่าไอ HYROX เนี่ยไอ Puma เนี่ยคนฮิต
ใช่ค่ะ
มันมีรุ่นอื่นไหมที่อยากจะป้ายยา
รุ่นอื่นเหรอ ถ้าเป็นรองเท้าวิ่งอย่างเดียวเนาะ
อ่า
ถ้าเป็นรองเท้าวิ่ง
ไอ้ถ้ารองเท้า HYROX
HYROX กี้ว่า Puma Nitro Elite ธรรมดาก็ดี
อืม
ในตัวเอ้ย Nitro 3ที่ไม่ใช่ Elite ก็ดีค่ะ
อ่า
แล้วก็จริงๆคนอ่ะใส่ Pro 4เยอะ
พี่จะใช้ Pro 4
แต่ว่ากี้แค่รู้สึกว่าหัวมันเชิดเกินที่จะเข็น sled ได้แล้วกันสำหรับกี้นะ
เขียนพอได้แต่ว่าอีตรง
ดึงเหรอ
ไอ้ sandbag เนี่ย
หัวแบบ
นรกมาก
อ่ะเข้าใจใช่เพราะหัวมันก็ตัดเยอะจริงอะไรเงี้ยแต่ว่า Elite ก็ใช้กันเยอะค่ะแล้วก็จะมีพวกแบบมีมิซูโน่แต่กี้จำชื่อรุ่นไม่ได้ก็ Elite ใช้เยอะ
คืออย่างนี้นะพี่เห็น Elite ใช้ทุกอย่างอ่ะคืออะไรก็ได้อ่ะ
จริงๆแล้วอยู่ที่เขา
เออมันใช้อะไรก็ได้อ่ะ ไอตัวแบบโค้งๆแบบอย่างเงี้ย
ได้หมด
มันฟาสอาอะไรเงี้ยมันใช้คือแบบ
อ่าใช่ใช่
เออมึงเก่งไง
เหมือนนี่ไงที่ใน race ล่าสุดที่เหมือน Adidas เขาให้ คุณทิมเวนิช
อ่าอ่าอ่า
ลองตัวใหม่อะค่ะ
ตัวไหนตัวใหม่กำลังจะมา
ตัวใหม่อันกำลังจะมาของ Adidas ที่มันสูงแบบสูงมากแล้วถ้าใครดูใน
สูงมาก
race นั้น Station Lunges เขาเกือบเท้าพลิกอะ
เออ อ๋อเหรอ
เพราะมันสูงมากคือมันวิ่งดีจริงแต่ว่ามันก็สูงเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบเอารองเท้าพวกนี้ไปซ้อม
สิบปลายละ
HYROX แล้วรู้สึกไม่มั่นคงคือจริงๆทุกคนก็เป็นแล้วก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องฝึกให้ชินนะคะ
ก็ซ้อมตอนซิม
ใช่แล้วไปก็จะไม่ตกใจแค่นั้น
โอเค อ่ะนั่นคือสามคู่เนาะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงรองเท้านิดนึงมีวิธีการเลือกรองเท้ายังไงสำหรับกี้กับทุกวันเนี้ยมันจะมี รองเท้ารุ่นใหม่ออกมาเยอะมากเลยเราเลือกยังไง
อืม จริงๆกี้อ่ะไม่ใช่คนที่มีรองเท้ารุ่นอัปเดตเท่าไหร่อาจจะไม่ใช่สายรองเท้าขนาดนั้นคือถ้าชอบรุ่นไหนอ่ะก็จะซื้อในไลน์เดิมๆในรุ่นเดิมๆแต่ว่าเวลาเขาอัปเกรดอย่างเช่นกี้ชอบ
อืม อืม อ่า
Pro 3พอเขาออก Pro 4กี้ก็ไปซื้อ Pro 4กี้ชอบ vomero 18พอมันมี
อ่า
vomero plus ที่ดูจะเป็นลายเดียวกันกี้ก็จะไปซื้ออย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่กี้เป็นคนไม่ค่อยเปิดใจที่จะแบบ
อ่า
ข้ามไปอีกแบรนด์
อืมอืม
ซ้ายกับขวาอะไรเงี้ยคือกี้เป็นคนไม่ใช่อย่างนั้นนั้นเวลาที่เราเลือกส่วนมากก็จะเป็นอย่างแรกขอพูดตรงๆเลยหน้าตา
สวยไปก่อน
เออ เดี๋ยวหลอกตัวเองให้มันดีเอง
อ่าเข้าใจ
<laughs> ใช่ ก็เป็นอย่างแรกค่ะคือชอบหน้าตาสองคือถ้าชอบปุ๊บหน้าตาปุ๊บจะไปลอง ที่ร้านแล้วถ้าเกิดว่าลองแล้วมันสวยอย่างเดียวก็ไม่เอา
แล้วขอ ภาวนาให้มันได้สักทีเถอะ
เออใช่แบบเออขอให้ไปลองแล้วชอบ
ขอให้มันชอบเถอะ
ชอบใช่ก็ไปลองอาริไปลองเซนทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยค่ะก็ไปลองอ่ะถ้ามันสวยไปลองแล้วชอบส่วนมากก็ไม่ได้คิดมากก็ซื้อมาเลยแล้วอันที่สามก็คือทดลอง
อืม อืม
ก็คือจะทดลองกับ
อ่า
short session ที่มันสั้นหรืออันที่เราไม่ได้ซีเรียสมากก่อนถ้ามันผ่านตรงนั้นไปได้ก็ค่อยเอาไปลง
อืม
race แล้วส่วนมากถ้ากี้รู้สึกว่า
อืม
ไม่ได้อยากจะเสี่ยงบ่อยอะถ้าชอบแล้วก็นั่นแหละซื้อในลายเดิมอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม สีในฐานะผู้หญิงเออเราคือผู้หญิงหลายคนก็ลิปสติกเนาะลิปเรา
อืม
เป็น
ก็เป็นนิดนึง
เราซื้อเราเคยใช้ลิปอันนี้พี่ถามแบบเบาๆนะ คือเราใช้ลิปสติกหมดแท่งไหม
<laughs> ไม่
ทำไมเราใช้ไม่ใช้ถึงแล้วมันไม่ใช้ลิปสติกหมดแท่ง
มันชอบไปซื้ออันใหม่มาก่อน
โอเค เพราะฉะนั้นรองเท้าเราก็ไม่ต้องใส่จนพื้นสึกถูก
ส่วนพื้นสึกใช่แล้วก็ต้องมี
ไหม
rotation เหมือนลิปสติก rotation ใช่
อ่าแล้วสีมันต่างกันไหมหมายถึงว่าสีรองเท้า
จริงๆมันต่างคิดว่าตาผู้หญิงมันอาจจะเห็นที่ตาผู้ชายไม่เห็นอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ แต่ว่าสีลิปสติกมันสีแดงหมดเลยนะ
แดงอ่อนแดงเข้มแดงตุ่นแดงติดน้ำตาลอะไรเงี้ย
แต่ว่ารองเท้าถ้าแบบสีฟ้าสีเหลืองอะไรเงี้ยเราก็ซื้อได้เพราะมันสีไม่เหมือนกัน
ก็ได้แหละ
โอเค พี่ขอคำนี้เพื่อเอาไปแบบทำคลิปให้พ่อบ้านเขาฟังกันนะเออโอเควันนี้น่าจะประมาณนี้เนาะรองเท้าที่บ้านมีรองเท้ากี่คู่
จริงๆเยอะแต่ว่าใช้จริงอ่ะไม่เยอะละกันเพราะบางอันก็เหมือนที่บอกคือแบบพอเราเอามาลองแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยใน session สวยลองหน้าร้าน349โดดไปโดดมาโอเคแต่ไปลองจริงแล้วแบบไม่
โดดไปโดดมาด้วยว่ะ
ไปโดดไปเดินไปลองร้านเจอนะในนารีอะไรเงี้ยเป็นคนประหลาดๆแล้วก็เอาไปลองจริงแล้วไม่ชอบก็ไม่ไปต่อก็มีอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะกี้ไปร้านรองเท้ากี้ไปร้านเจ็ด
อืม
ลองด้วยโอเค โอเคทุกคนครับไปแล้วไปลองไป burpee broad jump เนาะว่ามันกริบไหมไม่ใช่ลื่นพืดลื่นพืดเนาะโอเควันนี้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว
ในร้าน ค่ะ
อวยพรสำหรับการแข่งทุก race ของเธอนะแล้วก็ติดตามได้ที่
กี้กี้กี้ค่ะชื่อเดียวกันทุกช่องทางนะคะกี้กี้กี้อันสุดท้ายเพิ่มอีก2ตัวค่ะ
โอเคนี่คือ Runner's Journey Podcast กับน้องกี้ครับ
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่มขอบคุณค่ะ
โอเค